โอ้โห
บางกอก
บางกอกนะคะแหมเรามาลุ้นกันต่อเลยค่ะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเราได้โรงเรียนที่1ไปแล้วที่ผ่านเข้าไปในรอบ4ทีมสุดท้ายวันนี้
ครับ วันนี้โรงเรียนที่สองที่จะผ่าน4ทีมสุดท้ายวันนี้ผมเห็นรายชื่อนักเรียนและโรงเรียนนี้แล้วโอ้โหฝีมือทั้งคู่ครับคุณสี่เหลี่ยม
ใช่แล้วพี่โนพูดเหมือนเป็นพ่อหมอเนอะเขามีแต่แม่หมอนี่เป็นพ่อหมอ
ไม่ผมชอบเด็กๆพวกนี้คือเด็กในกรุงเทพแต่รักเพลงลูกทุ่งแล้วก็ตั้งใจทำและทำดีซะด้วยนี่ครับ
โอ้ย ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะนั่นก็คือโรงเรียนศึกษานารีจากกรุงเทพนี่เขามีศักดิ์ศรีถึงเป็นรองแชมป์
ครับ
of the champ ในปีที่ 2
นี่ดีกรีเขาไม่ธรรมดาครับคุณสี่เหลี่ยมแล้วอีกโรงเรียนล่ะครับ
ถูกต้อง แหมอีกโรงเรียนนี้เขาก็มาทุกปีเหมือนกันนะคะ60 พรรษาวิทยาคมอุบลราชธานีค่ะเราไปดูเลยดีกว่านะคะว่าทั้งสองโรงเรียนนี้เขาเตรียมความพร้อมยังไงบ้างนะคะกับ
โอ้โหบางกอก
สวัสดีครับ วันนี้น้องพลอยกับน้องปิงปอง จะพาเราทัวร์ดูบรรยากาศการเดินทางของ 60 พรรษาวิทยาคมกันครับ
สวัสดีค่ะ น้องพลอยเด็กหญิงบุษยพันธ์รัตนศรีหานะคะ อยู่ชั้นม.2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพิลิขิตอรอินค่ะ อยู่ชั้นม.6 ค่ะ
ค่ะเรามาจากอุบลนี้ใช้เวลาเดินทางมาเกือบ1 วันเลยค่ะ แล้วก็มาพักที่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศค่ะ
ค่ะ ในการเดินทางจากอุบลมากรุงเทพนะคะ เราได้เตรียมสัมภาระมามากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอยู่บนรถนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่ารถของเรานะคะ จะมีรูปดอกบัวนะคะ ประจำจังหวัดอุบลนะคะ ก็เป็นสีชมพูด้วยนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ
อ้าว แล้วบนรถมีอะไรบ้างอะจ๊ะน้อง
ไม่อยากจะบอกเลยค่ะกระติบข้าวแต่ว่าน่าเสียดายนะคะ ที่ไม่มีปลาร้ามาด้วยค่ะ อาหารชอบอาหารโปรดเลยค่ะ
ๆไหนไหนขอเปิดดูข้างในหน่อยสิครับ
เหลือแต่น้ำปลาค่ะ
โอ้โหกระติบขนาดนี้ พี่ว่าเลี้ยงคนในทั้งหมู่บ้านละครับ
ปิงค่ะตรงนี้ที่ใครคะนี่อุ้ยผ้าห่ม
รู้สึกว่าจะเป็นที่นั่งของอาจารย์นะคะ
นี่ของอาจารย์ค่ะ ค่ะน่ารักไหมคะ แต่ละคนก็จะมีหมอนของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเดินไปดู ของใครน่ารักสุด นี่ของนักร้องนะคะ เต่าค่ะเต่า แล้วก็หมวกมือกลองค่ะ ไม่ได้เอาลงไปด้วยแล้วก็ผ้าห่มค่ะส่วนมากเขาจะชอบห่มแบบนี้นะคะ น่ารักดี นี่ที่นั่งของหนูค่ะ นั่งอยู่นี่นะคะ
และนี่คิตตี้น่ารักสุดเลยค่ะ
ค่ะ
น้องจอยค่ะน้องจอย
ค่ะ แล้วก็ฮิตมากเลยนะคะ ในวงคิตตี้ค่ะ มีแต่คนชอบมากๆเลยค่ะคิตตี้
น้องก็ใช้เวลาเดินทางร่วม 8 ชั่วโมง หมอนกับผ้าห่มเลยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ในการเดินทางเรามาไกลแต่ว่าเราก็มาด้วยใจค่ะ
เต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะ
ใช่ค่ะ
รักชอบ 60 พรรษา ก็เชียร์น้องๆกันด้วยนะครับ มาดูทางศึกษานารีกันบ้าง แต่ละคนมาถึงก็แต่งตัวดูความเรียบร้อยของตัวเองก่อน แต่ที่โดนติวเข้มอยู่นั่นคือ น้องเชอรี่นี่ครับ น่าสงสาร
ไม่เอาเอาใหม่ลุกอ่ะคุกเข่า ฉีกเท้าเป็นยังไงเอาใหม่ถ้าพลาดกันอย่างนี้ไม่ผ่าน สมาธิดีๆ คุกเข่า วาด ได้อย่างนี้ถึงจะถูกต้องอย่าให้ผ้ามุดออกไปทำให้ชิน
โดนหนักขนาดนี้เพราะอะไรล่ะครับน้องเชอรี่
ค่ะสำหรับเมื่อกี้นะคะ ก็คุณครูเดย์ก็ได้สอนเกี่ยวกับการใช้กระโปรงด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไม่ดีเนี่ย เวลาเราวาดขาไปใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เป็นวงที่สวยงามอะค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับท่าที่ถูกต้องนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ
ไหนสาธิตหน่อยครับ อ๋อต้องวาดผ้าให้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ครับละเอียดจริงๆครับและไม่ใช่น้องเชอรี่คนเดียวนะครับที่ซ้อมหนักน้องพิธีกรสุดสวยก็เหมือนกันตั้งหน้าตั้งตาอ่านอ่านอ่านอย่างเดียวเลยครับซ้อมในห้องแต่งตัวก็แล้วซ้อมหน้ากระจกก็แล้วก็ยังไม่
สวยไหมคะ
work ดูว่าน้องเขาจะไปซ้อมที่ไหนต่อครับอ้าวห้องน้ำเหรอครับตรงนี้เซ็นเซอร์ครับห้ามเข้า
สวัสดีค่ะโบนะคะ วันนี้ก็ซักซ้อมมาพอสมควรค่ะ ก็มีตื่นเต้นบ้างนะคะ แต่ว่าโชคดีค่ะที่มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านคอยชี้แนะให้นะคะ รับรองได้เลยนะคะ ว่าโชว์คราวนี้ต้องประทับใจท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ของศึกษานารีก็ต้องแดนเซอร์ครับ
ค่ะวันนี้นะคะชุดของพวกเรานะคะ ก็สวยงามนะคะ แต่พวกเรารับรองค่ะว่าพวกเราไม่ได้มีมาแค่นี้แน่นอนนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราเชียร์พวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็พวกเราจะมีผลงานดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกแน่นอนค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ยไม่เชียร์ได้ยังไงครับน่ารักกันทุกคนขนาดนี้